สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับบิว อี พี แรกนะคะ วันนี้บิวจะมาเล่าเรื่องของเนื้องอกในมดลูกให้ฟังค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ คือบิวรู้สึกปวดท้อง ปวดท้องด้านซ้าย เอ่อ ใต้สะดือนะคะ ปวดแบบตุ๊บๆอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเราท้องอยู่ด้วย เราท้องอยู่ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สัปดาห์ประมาณเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกกังวลกลัวว่าเออลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยไปอัลตราซาวด์นะคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาตรวจภายในให้ แล้วเขาก็พบว่ามีก้อนเนื้องอกขนาดประมาณ สี่ เซนนะคะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่รังไข่หรือว่าอยู่ที่ด้านหลังมดลูก คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ไปผ่าตัดออก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกกังวลมาก เพราะว่าด้วยความที่เราท้องอยู่ด้วย แล้วมันต้องแบบผ่าตัดเปิดหน้าท้องอะค่ะ เพื่อที่จะเอาเจ้าก้อนเนี้ยออก แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนเนื้อดีหรือว่าเนื้อร้ายนะคะ ช่วงเวลาที่มันผ่าตัดได้เนี่ยก็คือประมาณ เอ่อ ช่วง สิบหกถึงยี่สิบ สัปดาห์ ก็คือ เราเจอแล้วเนี่ยเราไม่สามารถผ่าได้เลย เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเด็กอะยังเล็กอยู่ ถ้าเราผ่าตอนนั้นอาจจะเสี่ยงที่ทำให้แท้งสูง เพราะฉะนั้นต้องผ่าตอนที่แบบเหมือนน้องแข็งแรงแล้วอะค่ะ ก็ให้มันผ่านพ้นช่วงที่จะแท้งไปได้ก่อนถึงจะสามารถผ่าได้นะคะ ก็คือช่วงที่คุณหมอแนะนำเนี่ยคือ สิบหกถึงยี่สิบ สัปดาห์ ซึ่ง ในระยะเวลาระหว่างนั้นนะคะ ตั้งแต่เราตรวจพบจน จนเราก่อนเราจะไปผ่าเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นระยะเวลาที่แบบ ค่อนข้างยาวนานนะ ในจิตใจของเราอะ เพราะว่ามันตั้งแต่ สิบเอ็ด วีคจนถึง สิบแปด วีคเนี่ย มัน มันก็เกือบสองเดือนอะ เออ คือช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่เราแบบรู้สึกดาว รู้สึกแย่มาก อืม เพราะว่ามันก็กังวลทุกอย่างอะเนาะ กังวลว่าเออ เราเป็นอะไรหรือเปล่า เรา เรา เป็นเนื้องอกเพราะอะไร แล้ว เราจะทำยังไงต่อ แล้ว กังวลหมดทุกอย่างอะ อืม ก็อยากจะแนะนำ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่แบบตอนเนี้ย ยังไม่ได้ตรวจ หรือว่าตรวจแล้วเนี่ยอาจจะพบ ก็ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราพบอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะวินิจฉัยตัวเองได้ สุดท้ายแล้วอะ คนที่จะแบบช่วยเราได้หมดทุกอย่างเนี่ยก็คือคุณหมอ เพราะฉะนั้นอยากรู้อะไรก็คือให้ถามคุณหมอเลย ถามทุกอย่างที่อยากจะรู้ แล้วก็ เอ่อ พยายาม เตรียมใจ คือเตรียมแบบเตรียมใจไว้ก่อนว่า คำตอบอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ได้นะคะ คือทุกเรื่องอะค่ะ เราต้องเตรียมใจไว้ก่อน ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราแบบรู้แล้วแบบ มันไม่ดีขึ้นมา เราก็จะผิดหวังมาก เราก็จะกังวลทำให้ตัวเราเองก็ไม่มีความสุข เอ่อ คนรอบข้างเราก็ไม่มีความสุข นะคะ แล้วก็ในวันที่ผ่าเนี่ย คือบิวเนี่ย ต้องขอ เอ่ยชื่อโรงพยาบาลแล้วกันเนาะ ก็คือบิวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลมบูรพานะคะ ซึ่ง คือ เราเองอะก็ไม่ไม่ไม่ ก็คือรู้สึกว่า เราเองรู้สึกว่าการผ่าตัดเป็นอะไรที่มัน ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือ บรรยากาศรอบข้างในการที่จะทำให้เราฟื้นตัวเร็ว ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรต่างๆ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ คนป่วยด้วยกันที่มา ถ้าแบบบรรยากาศมันเอื้ออำนวย ไม่ทำให้เราซีเรียสมากเกินไป สิ่งเร้ามันไม่มากเกินไปแบบคนร้องโอดโอยโอดโอยเต็มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราอะฟื้นตัวเร็ว แล้วเราก็จะกลับมาปกติได้เร็วนะคะ ซึ่งบิวก็ถือว่าเลือกถูก เพราะว่า พอบิวเลือกที่มอบูเนี่ย คือหนึ่งเลยอะคือที่ที่โรงพยาบาลมอบูเนี่ยติดทะเล บรรยากาศก็จะดีใช่ไหมคะ มีลมมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บิวก็เลือกห้องพิเศษ ราคามันก็ไม่ได้สูงมาก เพราะว่ามันก็แค่คืนละ เอ่อ คืนละเกือบ สามพัน ซึ่งเราก็นอนพักจริงๆเนี่ยประมาณสี่คืน ซึ่งมันก็คุ้มกับการที่ เราต้องไปพักตรงนั้น แล้วก็สภาพจิตใจเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขอขอบคุณเลยนะคะ ก็คือคุณหมอ คุณหมอที่ผ่าตัดเนี่ยเป็นอาจารย์แพทย์ ซึ่ง จะบอกว่าคุณหมอคือชิลแบบ <laughs> ชิลจนเราสงสัยอะว่าเฮ้ย คุณหมอทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ย แต่เราตื่นเต้นไง เพราะว่าเราเจอคุณหมอแล้วคุณหมอแบบ อ่ะ ผ่าได้อะไรเงี้ย เราไปเจอคุณหมอแค่ประมาณ สี่ห้า ครั้งอะค่ะ แล้วก็ผ่าเลย มันก็ไม่ ไม่ ไม่เครียดเท่าไหร่ เราอยู่ อยากอยู่จากเราอะไปจากกรุงเทพ แล้วก็ ไปหาคุณหมอ ทุกครั้งเลย ทุกครั้งเราต้องออกไปตอนเช้านะคะ ก็คือออกจากกรุงเทพเนี่ยตีสี่ แล้วก็ไปหาคุณหมอไปแบบคิวแรกอะฉันจะต้องได้คิวแรก ก็คือไปคิวแรกตลอด เออ ได้คิวแรกตลอดเลย แล้วก็จะเสร็จประมาณเที่ยง เราไปหาคุณหมออย่างเงี้ยสี่ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ห้าคือผ่าตัดนะคะ ซึ่ง วันที่ผ่าตัดเนี่ย บิวจะขอเล่าละเอียดแล้วกัน วันที่ผ่าตัดเนี่ย ไปถึง เขาก็พยาบาลเขาก็มาให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นเสื้อผ้าผู้ป่วย แล้วก็เอาตัวที่มันเป็นตัวสาย เจาะน้ำเกลือค่ะ มา มาติดตรงแขนเรา มาติดตรงแขนเรานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่น้ำเกลือนะ หลังจาก นั้นหลังเที่ยงคืนเนี่ยเรางดน้ำงดอาหาร ก็คือหยุดกิน อีกวันนึงผ่าตัดตอนเช้า ผ่าตัดเก้าโมง แปดโมงครึ่งเนี่ยพยาบาลมาและมาใส่น้ำเกลือให้ แล้วก็ ตรวจความดันตรวจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปผ่าตัด ผ่าตัดแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ ผ่าตัดแค่หนึ่งชั่วโมง พอผ่าตัดเสร็จปุ๊บ ก็ พักฟื้นในห้องพักฟื้นอีกหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาที่ห้องพักเรา ซึ่งจะบอกว่าหลังจากที่ผ่าตัดเนี่ย มันเหนื่อยมากนะ คือแบบเหนื่อยแบบพูดไม่ได้เลยอะ เพราะว่ามันผ่าที่ท้องใช่ป่ะ เวลาเราพูดเราจะต้องใช้ลมออกมาจากท้องใช่ไหม มันพูดไม่ได้เลย เราก็จะต้องนอนแบบนอนยาวไปจนถึงบ่ายๆอะค่ะ ตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่าย แล้วก็ เอ่อ ทานน้ำแล้วก็น้ำซุป เพราะว่าตอน ตอนเย็นเนี่ยเขาให้ทานแค่นั้น แค่น้ำกับน้ำซุป แล้วพออีกวันนึงเนี่ย มื้อเช้าสุดเป็นน้ำกับน้ำซุป เอ่อ มื้อกลางวันเป็นอาหารอ่อน พวกข้าวต้มอะไรเงี้ย ส่วนมื้อเย็นก็คือ เหมือนเป็นอาหารปกติแล้วอะ เออ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าร่างกายของเราอะมันจะ มันจะแบบ ฟื้นตัวได้เร็วมากขนาดนั้น คือบิวเองอะยังไม่คิดเลยว่าจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนั้น เรายังคิดว่าโหคงไม่ไหวแน่เลยอะผ่าตัดแบบ เรารู้สึกว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่ใช่ป่ะ เออ แต่ว่าบิวก็สามารถลุกขึ้นมาเนี่ย แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้เนี่ย ในวันที่สามนะคะ อืม ก็ เอ่อ พอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย ประมาณสักเจ็ดวันนะคะ ก็จะดีขึ้น คือมันเจ็บแผล มันจะจี๊ดๆตรงแผลอะ จี๊ดๆแบบรอบๆนะคะ แล้วก็ เราจะรู้สึกเหมือนท้องมันชาตลอดเวลา รอบๆแผลเนี่ยมันจะรู้สึกชาแบบชาตลอด เพราะว่ามัน มันมาจากการที่พอเราโดนผ่าใช่ป่ะ ไอ้ส่วนเส้นประสาทรอบๆแผลเนี่ย มันเหมือนยังไม่เชื่อมติดกันดี มันก็ยังรู้สึกชานิดๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องของน้องก็คือลูกนะคะ เอ่อ คุณพยาบาลก็ดูแลดีมาก คือแบบ พอผ่าเสร็จอะ ทุกสองชั่วโมงอะของวันแรกกับสองวันแรกอะ เขามาตรวจ เอ่อ หัวใจน้องอะ การเต้นของหัวใจอะ ทุกสองชั่วโมง แล้วก็มาตรวจความดันเรา คือแบบดูแลดีมากๆ ดีแบบดีจริงๆอะค่ะ เออ อันนี้บิวก็แนะนำเลยว่าถ้าใครที่ เอ่อ อาจจะ ไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการผ่าตัดหรือว่าพอแบบรับทราบเรื่องนี้มาก็ลองไปปรึกษาที่โรงพยาบาลมบูรพาดูนะคะ อ่ะ อันนี้คือบิวไม่ได้ได้สปอนเซอร์หรือว่าได้อะไรนะ แต่ว่าบิวแบบรู้สึก ปลื้มอะ ปลื้มคุณหมอ แล้วก็ปลื้มบุคลากรมาก เพราะเขาแบบ ไม่พูดอะไรให้เรารู้สึกแบบแย่เลยอะ เออ คือเขาแบบดูแลดีมาก เออ ต้องการอะไรเรียกได้ตลอด โน่นนั่นนี่แบบ คือดูแลดีอะ เออ รู้สึกดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ จะบอกว่าแผลอ่ะก็หายเร็วด้วย คือสิบวันเนี่ย เนี่ยบิวบิวจะบอกว่าบิวเพิ่งไปผ่ามา เมื่อวันที่ เมื่อวัน เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ ก่อน เออ อันเนี้ย ถ้านับแล้วอ่ะ แค่ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสองวันน่ะ บิวหายแล้วอ่ะ หายคือแผลก็คือไม่เจ็บแล้ว แต่แค่ชาเฉยๆ แค่ชาเฉยๆ คือ หาย หาย เหมือนหายสนิทแล้วอ่ะ ไม่เจ็บไม่อะไรแล้ว คือรู้สึกดีมาก แล้วคุณหมอก็มือเบามาก นะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณโรงพยาบาล แล้วก็ขอบคุณบุคลากรทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณตัวเอง <laughs> ที่เข้มแข็งไม่ต้องคิดมากนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเป็นอยู่เนี่ย ก็ขอให้มีกำลังใจ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดไปเองนะ มีอะไรก็ปรึกษาคุณหมอนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาคุณหมอที่เราไว้ใจได้ แล้วก็ คนในครอบครัวอย่างเงี้ย ก็พยายาม อย่า ตีโพยตีพายไปก่อน อย่าเพิ่งคิดเรื่องร้ายๆไปก่อน ให้ ให้ทำทุกอย่างแบบปกติ เพราะว่าการที่เราเป็นเนื้องอกเนี่ย เราไม่ได้แบบปวดโอดโอยทุกวันอะไรเงี้ย เปล่า มันคือความว้าวุ่นในใจของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เราต้องจัดการตัวเอง เออ ทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ